สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ปาล์มมีต้นโกสนราคาโปรโมชั่นมาฝากนะครับผมเป็นไม้ฟอร์มพุ่มสีสวยฟอร์มสวยพร้อมตั้งโชว์นะครับราคากระถางละสองร้อยบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสั่งสิบกระถางแถมให้หนึ่งกระถางนะครับผมมีมาเยอะมากนะครับผมไม้ราคาโปรโมชั่นนะครับผมและก็สวยทุกต้นเลยนะครับแนะนำว่าอย่ากอคลิปนะครับผมเดี๋ยวจะพลาดไม้สวยๆนะครับ ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าตัวเงินนะครับผมตัวเงินมีมาสามกระถางนะครับผมต้นนี้คือตัวเงินกระถางที่หนึ่งนะครับผมมีทั้งหมดสี่ช่อเลยนะครับเป็นลักษณะทรงพุ่มสวยงามมากนะครับนี่ครับตัวเงินกระถางที่หนึ่งนะครับ สวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตัวเงินกระถางที่สองนะครับผมต้นนี้มีทั้งหมดสามช่อเลยนะครับผมกัดสีได้สวยงามมากนะครับผมยอดเดินดีแบบนี้เลยนะครับฟอร์มพร้อมตั้งโชว์นะครับผมในราคาสองร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสั่งสิบต้นแถมให้หนึ่งต้นนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ตัวเงินกระถางที่สามนะครับผมต้นนี้มีสามช่อแต่จะเป็นลักษณะ ฟอร์มพุ่มสูงนะครับผมนี่ครับฟอร์มแบบนี้เลยนะครับผมสวยงามมากๆนะครับผมความสวยจะแตกต่างกันนะผมสำหรับไม้แต่ละกระถางนะครับ ต้นนี้ตัวเงินกระถางที่สามนะครับผมราคาก็อยู่ที่สองร้อยบาทเช่นเดียวกันจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเปี่ยมสุขนะครับผมต้นนี้เป็นลักษณะทรงพุ่มมีหลายช่อเลยนะครับ ต้นนี้มีทั้งหมดหนึ่งช่อสองช่อสามช่อ สี่ช่อนะครับผมสี่ช่อพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่าเปี่ยมสุขนะครับผมสองร้อยบาทจัดส่งฟรีเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยทันใจนะครับผมรวยทันใจต้นนี้มีทั้งหมดสามช่อเลยแล้วก็กัดสีสวยงามมากนะครับผมรวยทันใจมีมาสองกระถางด้วยกันนะครับผมต้นนี้คือต้นที่หนึ่งนะครับนี่ครับช่อใหญ่นะครับผมสามช่อใหญ่เลยนะครับรวยทันใจกระถางที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับผมรวยทันใจกระถางที่สองนะครับผมต้นนี้มีทั้งหมดสามช่อเช่นเดียวกันนะครับผมสามช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรวยทันใจต้นที่สองนะผมราคาก็อยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผมส่งฟรีสิบต้นแถมหนึ่งต้นนะครับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าหิมะลันแดงนะผมหิมะลันแดงต้นนี้มีสองช่อใบของเขาไม่มีหล่นเลยนะผมกัดลายได้สวยมากลายเหมือนกับลายหินอ่อนเลยนะครับหิมะรันแดงนะผมราคาก็อยู่ที่สองร้อยบาทเช่นเดียวกันนะผมต้นนี้สวยงามมากนะครับผมลายแบบสวยๆเลยนะครับผมหิมะรันแดงนะครับทรงพุ่มนะครับสองร้อยบาทจัดส่งฟรีเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรอำนาจนะครับผมเพชรอำนาจต้นนี้มีสามช่อใหญ่นะครับเพชรอำนาจปามีมาสองกระถางนะครับต้นนี้คือเพชรอำนาจกระถางที่หนึ่งนะครับผมสามช่อสวยๆเลยนะผมต้นใหญ่มากสามารถเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางไซส์สิบเอ็ดนิ้วได้เลยนะครับเพชรอำนาจกระถางที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับผมเพชรอำนาจกระถางที่สองนะครับผมต้นนี้ หนึ่งช่อสองช่อสามช่อนะครับผม สามช่อนะครับผมใบใหญ่มากแล้วก็กัดสีได้สวยงามมากนะครับนี่ครับช่อสวยๆเลยนะครับเพชรอำนาจกระถางที่สองนะครับผมสองร้อยบาทจัดส่งฟรีเลยนะครับสิบต้นแถมให้หนึ่งต้นนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยไม่หยุดนะผมรวยไม่หยุดต้นที่หนึ่งนะครับต้นนี้มีทั้งหมดสามช่อนะครับผมช่อดอกสวยงามมากนะครับกัดสีได้สวยงามมากสามช่อแบบนี้เลยนะครับผมรวยไม่หยุดกระถางที่หนึ่งนะครับสองร้อยบาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้รวยไม่หยุดกระถางที่สองนะครับผมต้นนี้มีทั้งหมดหนึ่งช่อสองช่อสามช่อสี่ช่อนะครับผมนี่ครับสี่ช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมสองร้อยบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสิบต้นแถมให้หนึ่งต้นนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารวยทรัพย์นะครับผมต้นนี้มีทั้งหมดสามช่อเลยเป็นลักษณะทรงพุ่มมีความพิเศษคือกัดสีได้สวยมากนะครับผมใบกลมนะครับผมกัดสีเข้มๆแบบนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่ารวยทรัพย์นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าไอยะเลศนะผมไอยะเลศต้นนี้ใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมปลายใบบิดเกลียวสวยแบบไม่มีที่ติเลยยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะผมสองร้อยบาทจัดส่งฟรีเลยนะครับไอยะเลศนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเจษดานะผมเจษดาต้นที่หนึ่งนะผมต้นนี้ใบใหญ่มากกัดสีได้สว่างมากกัดสีออกไปทางสีเหลืองทองนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับเจษดาต้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้เจษดาต้นที่สองนะผมต้นนี้ยอดเดินดีฟอร์มสวยนะครับใบก็ไม่มีหล่นเลยนะครับผมกัดสีกัดลายได้สวยงามมากนะครับผมนี่ครับกัดสีได้สว่างมากนะครับผมเจษดากระถางที่สองนะผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้านะครับผมเจษดากระถางที่สองนะครับสั่งสิบต้นแถมให้หนึ่งต้นเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสีบุษลินนะผมสีบุษลินต้นนี้ใหญ่มากนะผมมีทั้งหมดสี่ช่อเลยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับนี่ครับมีทั้งหมดสี่ช่อนะครับผมสีบุษลินนะผมเป็นไม้ที่กลายมาจากบุษลินนะครับผมใบกลมต้นนี้กัดสีเหลืองทองนะครับผมนี่ครับสีบุษลินนะครับสองร้อยบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตีชดานะครับผมตีชดาต้นนี้ลายสวยๆเลยนะครับใบตรีกัดลายได้โดดเด่นมากนะครับผมนี่ครับยอดเดินดีแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็นี่ครับกระดูกใบสวยงามมากนะครับผมตรีชดานะครับสองร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับสิบต้นแถมให้หนึ่งต้นนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีคลองใหม่นะผมนานๆจะมีมาหนึ่งครั้งนะผมสวยมากนะครับเศรษฐีคลองใหม่มีมาสองกระถางต้นนี้คือกระถางที่หนึ่งนะผมมีทั้งหมดหนึ่งช่อสองช่อสามช่อสี่ช่อนะครับผมเศรษฐีคลองใหม่กระถางที่หนึ่งมีทั้งหมดสี่ช่อนะครับสองร้อยบาทนะครับผมช่อดอกสวยงามมากใบขึ้นเป็นชั้นเป็นระเบียบแบบนี้เลยนะครับ เศรษฐีคลองใหม่กระถางที่หนึ่งนะครับ ต้นต่อไปครับผมเศรษฐีคลองใหม่กระถางที่สองนะครับผมต้นนี้ก็มีหลายช่อเหมือนกันนะผมมีทั้งหมดสี่ช่อเหมือนกันนะครับ นี่ครับช่อสวยๆเลยยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมเศรษฐีคลองใหม่กระถางที่สองนะครับผมสองร้อยบาทส่งฟรีสิบต้นแถมหนึ่งต้นนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรมงคลนะครับผมเพชรมงคลต้นนี้ลักษณะทรงพุ่มใหญ่นะครับแล้วก็มีหลายช่อนะครับผมแล้วแต่ละช่อคือยอดเดินดีมากนะครับมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกช่อนะครับผมต้นนี้เพชรมงคลนะครับผมมีทั้งหมดหกช่อเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแก้วไพลินนะผมแก้วไพลินต้นนี้สามช่อนะผมความสูงประมาณสี่สิบห้าเซนติเมตรนะผมแล้วก็ยอดเดินดีมากนะครับแก้วไพลินนะผมใบไม่มีหล่นเลยนะครับนี่ครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับแก้วไพลินนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีความพิเศษคือสามารถอยู่กลางกลางแจ้งกลางแดดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมมีชื่อว่าตรีทองนะครับเป็นไม้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมเป็นโกสนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะครับยอดเดินดีมากนะครับผมตรีทองนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้เป็นไม้ใบกลมกัดสีส้มเข้มนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารุ่งอรุณนะครับผมรุ่งอรุณต้นที่หนึ่งนะครับผมต้นนี้ใบไม่มีหล่นเลยนะครับแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมตั้งโชว์นะครับผมรุ่งอรุณต้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับผมรุ่งอรุณต้นที่สองนะผมต้นนี้กัดสีสวยนะครับผมใบก็ไม่มีหล่นเลยนะครับรุ่งอรุณต้นที่สองนะผมยอดเดินดีมากนะครับผมนี่ครับจัดส่งฟรีเลยสองร้อยบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางสั่งสิบต้นแถมให้หนึ่งต้นนะครับผม รุ่งอรุณนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าบางกอกนะผมบางกอกกัดสีแดงนะผมนี่ครับลักษณะลายของใบจะเหมือนกับลายกระหนกเลยนะครับผมสวยงามมากๆนะครับผมลายของใบคือกัดสีแดงชัดเจนนะครับต้นนี้ชื่อบางกอกนะผมราคาก็อยู่ที่สองร้อยบาทเป็นลักษณะทรงพุ่มนะครับผมมีหลายช่อเลยนะครับ นานๆจะมีมาหนึ่งครั้งนะผมสำหรับบางกอกนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเขาแกะทองคำโบราณนะผมต้นนี้ใบจากโคนถึงปลายยอดนะครับผมใบไม่มีหล่นเลยต้นค่อนข้างสูงนะครับผมไม่ต่ำกว่าหกสิบเซนติเมตรอย่างแน่นอนนะครับนี่ครับ เขาแกะทองคำโบราณนะครับผมสองร้อยบาทจัดส่งฟรีเลยนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายอดขุนพลนะผมหลายกิ่งหลายช่อนะผมกัดสีสวยนะครับกัดสีออกไปทางสีชมพูนะครับผมต้นนี้สวยแบบไม่มีที่ติเลยแล้วก็ต้นใหญ่พุ่มใหญ่นะครับยอดขุนพลนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าวาสุกรีนะผมท่าวาสุกรีมีมาสองต้นนะครับผมมีมาสองกระถางนะครับต้นนี้ท่าวาสุกรีต้นที่หนึ่งนะครับผมใบขึ้นเป็นระเบียบมากนะครับผมต้นใหญ่มากๆนะครับนี่ครับต้นที่หนึ่งนะครับ ท่าวาสุกรีนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ใหญ่มากนะครับผมท่าวาสุกรีต้นที่สองนะครับผมต้นนี้คือฟอร์มอ้วนฟอร์มใหญ่ใบขึ้นเป็นระเบียบเป็นชั้น เป็นชั้นแบบนี้เลยแล้วก็แต่ละช่อคือยอดเดินดีมากนะครับ ท่าวาสุกรีกระถางที่สองนะครับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหกหกเก้า นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมต้นนี้หลายกิ่งหลายช่อช่อใหญ่ๆช่อเยอะๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับเศรษฐีหาดใหญ่คือใหญ่สมชื่อเลยนะผมในราคาสองร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสั่งสิบต้นแถมให้หนึ่งต้นนะครับใบกลมกัดสีสวยๆเลยนะครับเศรษฐีหาดใหญ่นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรชมพูนะผมเพชรชมพูต้นนี้มีทั้งหมดสามช่อทรงพุ่มนะผมกัดสีออกไปทางสีชมพูนะผมสมชื่อเลยนะผมชื่อว่าเพชรชมพูนะครับผมยอดเดินดีมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าโชคดีนะครับผมโชคดีต้นนี้สามช่อนะครับผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะผมยอดเดินดีมากกัดสีสวยมากนะครับผมพร้อมตั้งโชว์เลยนะครับมีชื่อว่าโชคดีนะครับผมสวยมากนะครับทรงพุ่มต้นใหญ่เลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าช้างนะครับผมท่าช้างต้นนี้ใบจากโคนถึงปลายยอดใบของเขาไม่มีหล่นเลยนะผมต้นใหญ่มากพร้อมตั้งโชว์เลยนะครับท่าช้างนะครับผมนี่ครับกัดลายได้สวยๆเลยนะผมท่าช้างนะครับสองร้อยบาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ลายของใบแปลกมากนะครับผมต้นนี้คือเติมทองกลายนะครับเติมทองกลายมีมาเพียงหนึ่งกระถางต้นนี้ลักษณะทรงพุ่มใหญ่เลยมีความพิเศษคือลายของใบแปลกมากนะครับเติมทองกลายนะครับผมมีเพียงหนึ่งต้นรีบได้รีบเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีตะลิ่งชันนะครับผมต้นนี้สามช่อเลยใบกลมใหญ่นะครับกัดสีได้สวยมากมีความพิเศษเลยก็คือต้นใหญ่พุ่มใหญ่นะครับผมต้นนี้เศรษฐีตะลิ่งชันนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าคงกระพันนะครับผมคงกระพันต้นนี้สองช่อใหญ่นะครับผมใบใหญ่กัดลายสวยกัดสีออกไปทางสีเหลืองทองนะครับผมมีชื่อว่าคงกระพันนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ากวักทองคำนะครับผมเป็นมงคลนะครับผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะพุ่มใหญ่พร้อมตั้งโชว์นะครับกวักทองคำต้นนี้มีหนึ่งช่อสองช่อสามช่อสี่ช่อห้าช่อหกช่อนะครับผมกวักทองคำนะผมมีทั้งหมดหกช่อนะครับผมพุ่มใหญ่สวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีบ้านดอนนะผมต้นนี้ใบไม่มีหล่นเลยใบกลมใหญ่นะครับผมชื่อเป็นมงคลชื่อไพเราะนะครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีบ้านดอนนะครับผมมีเพียงหนึ่งกระถางนะครับผมยอดเดินดีใบใหญ่กัดสีสวยนะครับผม เศรษฐีบ้านดอนนะครับสองร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามณีนาคราชนะครับผมต้นนี้ใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมกัดสีได้สวยมากนะครับมณีนาคราชนะครับผมสองร้อยบาทจัดส่งฟรีนะครับมณีนาคราชนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าม่วงนะครับผมท่าม่วงต้นนี้ใบก็ไม่มีหล่นเลยความสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับผมนี่ครับเป็นฟอร์มเดี่ยวที่สูงมากยอดเดินดีนะครับผมใบไม่หล่นเลยนะครับท่าม่วงนะครับผมสองร้อยบาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเจ้าโลกสีบางกลางนะครับต้นนี้กัดสีสวยนะครับผมกัดสีสวยๆฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสามารถอยู่กลางแจ้งกลางแดดได้นะครับผมสำหรับเจ้าโลกสีบางกลางนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ
ปิดท้ายค่ะ
ปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะผมต้นนี้เป็นไม้ใบยาวนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าเสด็จนะครับผมต้นนี้คือใบไม่มีหล่นเลยนะครับแข็งแรงมากสมบูรณ์มากนะครับผมท่าเสด็จนะผมนานๆจะได้มาหนึ่งครั้งนะครับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะผมกระถางละสองร้อยบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสั่งสิบต้นแถมให้หนึ่งต้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆไลฟ์สดไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับผม เข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ